สบายดีเดอ้อน้องไอซ์ซื้อเฮางซื้อเชน,นี่35ปีอยู่รัฐเจอนิวยอร์กเป็นนางพยาบาลเฮากำลังสิไปออกกำลังกายละมานาั่งคิดคิดว่าตั้งตนใตใน้อยๆพนมีแต่คนมาเฝ้าใส่เฮาว่าอีดัมนั่นอีดมอัดมน้อยอีดัมนี่อีดัมมิ้วใส่เฮาเป็นคนสอดคนลาวคนไทยคนดำ ເຮົາອ່ານບໍ yeah. ່ໄດ້ຂຽນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຮົາເວົ້າແກງແກງພໍແມ່ຮົາສອຕນ້ອຍພຸນວ່າໃເຮືນນີ້ຮົາບໍເວ້າອງກິດຮົາມຕວົ້າລາວປຕແມ່ຕູບໃຫ້ເຮົາເວົ້າອກິດຢູ່ໃເຮືນຮົກເຂົ້າໃດຮົາກົ້າກດຊິຄົນລາວົ້າລາວໍຄັຫຼາຍລະຄົນມເວົ້າໃສຮົາຫນ เขากระตอบว่าขน่อยเข้าใจเจ้าเดอ้อขน้อยเบ้าเล่าได้เดอ้อเพิ่นกระตกใจวา่าโอ๊ยอีดําน้อยนี้มันเบา้ามันคือเบ้าเก่งแท้เบ้าเก่งไดแม่พอเข้าหันเป็นคนลาาพอแท้เขาหันก็เป็นคนดํหาหักเขาโมฮูเลาเขาเป็นคนลาาคนไทยคนดําลูกซอดเบ้าเก่ง เขาเป็นคนสอดคนลาวคนไทยคนดำบอดแมนอีดำ